สวัสดีครับครับวันนี้ก็ พามาดูเจ้า Almera นะฮะเทอร์โบตัวนี้เทอร์โบนะมาใส่เจ้า Silver's Neomax One นะฮะเนี่ยรูปทรงเขาจะประมาณนี้นะฮะ นี่ อันนี้คือช่างเขาติดตั้งเสร็จแล้ว พอดีว่ามีติดธุระหลายอย่างวันนี้รถเยอะวันอาทิตย์ ก็ช่วงบ่ายก็เลยมี เอามาให้เพื่อนๆดูว่าเจ้า Neomax One ใส่กับ Almera เป็นไงบ้างครับผมเนี่ยพามาดู แบบว่าใต้ท้องรถเลยอะไรที่เขาไม่ทำเราก็ทำดูครับ ช่วงที่เราตั้งศูนย์พอดีเลยนี่ ครับช่างตั้งศูนย์ผม พี่หันมาดูหน่อย หน้าช่างผมจะออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
โจทย์เยอะครับ
ครับผมแต่ไม่ขอ ออกกล้องนะเพราะว่าโจทย์เยอะ โอเค เราไปดูมุมนอกกันบ้างไหม เพราะว่าข้างหน้ามันไม่เห็นตัวโช้คไง ไป เนี่ยครับข้างหลังก็เป็น strut ปรับเกลียวแล้วช่วยความสูงต่ำเนี่ยอันนี้ลูกค้าเลือกสเปคที่แบบว่าสูงเราก็เลยปรับขึ้นมาสุดเลย และนี่ก็เป็น โช้คปรับ stroke โอเคไปดูครับพี่หันพวงมาลัยให้ผมดูนิดนึง นี่ครับนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นหน้านะฮะปรับความสูงสไลด์ก็บอกเหมือนกันนะครับเกลียวไหมครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูอันนี้นะครับเป็นเกลียวตัวนี้อะไรตัวนี้ครับผมก็เนี่ยครับเนี่ยเกลียวตัวนี้สไลด์ก็บอกสูงต่ำเป็นเกลียวตัวนี้นะฮะ ความสูงของรถคือเนี่ยสเปคเนี้ยมามุมนี้จะเห็นชัดหน่อย ดูทรงรถนะฮะอันนี้ก็คือหน้า 56 ครึ่งข้างหลัง 57 ก็คือหน้าหลังจะต่างกันอยู่ที่ 5 ก็ทรงก็จะประมาณนี้ผมว่าสวยก็เลยให้ลูกค้าใช้ทรงนี้ดูเพราะว่าข้างหลังก็ปรับขึ้นมาสุดแล้วก็คือการที่ใส่ strut นะฮะอย่างแรกเลยรถน่ะต่ำลงมากว่าเดิมแน่นอน1นิ้วและทีนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะปรับแบบไหนให้ลูกค้าลูกค้าชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นเราก็มาคุยกันแล้วก็หาจุดที่ลูกค้าชอบโอเคครับก็ร้านผมก็จบในที่เดียวเปลี่ยนแล้วก็ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยจบในที่เดียวลองรถด้วยไหมอ๋อโอเค
ลองครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็พามาลอง feel เจ้า Almera
อำละพัน
เทอร์โบ ที่ใส่ Silver Neomax One บอกไปเลยว่า ผมว่าเหมาะกับสายซิ่ง เพราะว่ามีความแน่น แน่นเลยอ่ะ อันนี้หักหลบเปลี่ยนเลนยูเทิร์นไม่มีการโยกแน่นอน ไม่มีย้วยให้เห็นเนี่ย เบิบเข้าไป ผมว่าน่าจะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องความเร็วได้ดี แต่ถ้าขับช้าๆก็ อาจจะมี ความรู้สึกว่ามันแน่น นิดนึง
กระเทือนอยู่
อยู่ที่ feel แต่ละคนชอบ เพราะผมจริงๆแล้วตัวผมชอบนุ่มๆแน่น
อวบ
ๆอวบๆ นี่เราหมายถึงรถใช่ไหม
ฮะ
หมายถึงรถใช่ไหม
ใช่ใช่รถอวบๆแบบทรงอวบๆหน่อยเออ
ทรงอวบ ผมชอบแบบนั้น
ขาวๆอวบๆอ่ะ
ครับ แต่ได้ feel นะผมว่า ดีอยู่เนี่ยผมลองขับเร็วลองเปลี่ยนเลนแล้ว เอาอยู่เลยอะแจ๋ว ผมได้ทั้งสองอย่างอะขับเร็วได้ขับช้าได้ แต่ถ้าให้เลือกผมชอบขับช้าๆนุ่มๆมากกว่า
แน่นนะ
โดยรวมเจ๋งไหมแปลว่าไงแปลนั่งหลังรู้สึกไงบ้าง
แต่ว่าข้างหลังมันรู้สึกแน่นนะ
เนี่ยครับ เนี่ย
กระเด้งกระเด้งนิดนึง ตามเขาเรียกว่าอะไรตามสไตล์ของ แม็กแม็กแม็กวันนะ
ตามสไตล์ของ
มันเป็นเออ
Max One ซึ่งมันก็จะแน่นกว่า Max Prime
ใช่
เพราะว่าลูกค้าเขาคงสายซิ่งอะไรเขาถึงเลือก Max One ทีนี้เราก็เลยมาทำคลิปให้ลูกค้าดูว่าจริงๆแล้วเราได้ทั้ง Max One และ Max Prime ฝาก เพจร้านด้วยนะครับ KC Racing นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ KC Racing เหมือนกัน ครับผม ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ข้างล่างเนาะ โอเค ช่างเดี๋ยวตากล้องเขาจัดการให้ผมเองอะ คนนี้ตากล้องผม หล่อนะจะบอกให้นี่คุณขายของขายของถ้าเกิดมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะ ลากตากล้องมันมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันและก็เป็นตัวเลือกในอีกทางหนึ่งที่จะตัดสินใจ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ